ไบรท์ พิชญทัฬห์พิธีกรสาวดังขอบคุณ itv ที่ทำให้ได้เจอโตศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณ itv ที่ทำให้ได้เจอกัน เป็นอีกหนึ่งคู่ชีวิตที่น่ารักมากๆ และลุ้นทายาทคนแรกกันมาตลอดระหว่างไบรท์ พิชญทัฬห์และโตศักดิ์สิทธิ์ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขามาตลอดผ่านทางโซเชียล วันนี้ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวไบรท์ได้โพสต์เผยโมเมนต์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ครั้งที่ได้เป็นพิธีกรครั้งแรกและสัมภาษณ์แขกรับเชิญเป็นคนแรก นั่นก็คือหนุ่มโตนั่นเอง พร้อมระบุแคปชั่นว่า แฮชแท็ก itv คือจุดเริ่มต้น ฮ่าฮ่าฮ่า ทำพิธีกรครั้งแรกในชีวิตกับแขกรับเชิญคนแรก รายการครึ่งชั่วโมง ถ่ายทำกัน เจ็ด วัน ยี่สิบ ปีแล้ว ย้อนกลับมาดูอีกที เขินมากๆเลยค่ะ ทางด้านแฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น เช่น เขินแทน คนแรกและคู่ชีวิต คิดถึงรายการ แขกรับเชิญคนแรกและคู่ชีวิตตลอดไป อะไรจะเกิดมาคู่กันขนาดนั้น จากผู้ประกาศข่าวสู่คู่ชีวิตที่ประกาศชีวิตคู่ไปด้วยกัน ยิ่งกว่าบทละคร เป็นคู่รักที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ซึ่งกันและกัน เป็นต้น